สวัสดีครับ วันนี้ช่องสันลมจอย ชาแนลนะครับ จะมาทำแกงมะหนุนนะครับผม แกงมะหนุน ใส่หมูนะครับ ตอนนี้ก็ขั้นตอนปอกมะหนุนนะครับ ตอนนี้มะหนุนก็ปอกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เอามาสับ สับนะครับ ตอนนี้การสับ การซอยนะครับ ออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ตอนนี้มะหนุนก็ซอยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็น เอาไปลงหม้อแกงอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เอามะหนุนลงไปต้มกับน้ำร้อนแล้วครับ เอาไปต้มให้มะหนุนสุกแล้วเราจะปรุงเครื่อง แกงมะหนุนต่อไปนะครับ ตอนนี้เอามะหนุนเข้าไปต้มกันนะครับ เดี๋ยวนี้ หมูเขาก็ซอยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกับมะหนุนนะครับ ให้หมูกับมะหนุนสุกพร้อมกันแล้วก็จะปรุงเครื่องแกงลงไปนะครับอ่าตอนนี้เอาหมูไปต้มเลยครับ ตอนนี้เอาหมูไปต้มกับมะหนุนแล้วครับหมูสามชั้นนะครับ แกงมะหนุนใส่หมูสามชั้นนะครับตอนนี้เอาหมูผมไปต้มกับมะหนุนแล้ว เดี๋ยวรอน้ำเดือดปลั่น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  เราก็จะเอาเครื่องปรุงหรือพริกแกง ลงไป ใส่รวมกันนะครับ นะครับต่อไปเราก็ ตำพริกแกงก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ฮะเอาพริกลงไปใส่ครก เดี๋ยวก็จะตำพริกก่อนนะครับ อ่าตอนนี้โขลกพริก เอาเอากระเทียมลงไปก่อนครับกระเทียมลงไปตำกับพริกครับ กระเทียมลงไปโขลกกับพริกแล้ว ต่อไปตามด้วย หอมหัวแดงนะครับ ตามไปด้วยหอมหัวแดงนะครับลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ใส่กะปิลงไปครับ โขลกกับน้ำพริกนะครับ ตามด้วยปลาร้าลงไปครับ อ่าครับ อันนี้โขลกกับพริก กับฮะ กะปิหอมแดงหอมเทียม หรือกระเทียมนะครับโขลกเข้ากัน เรียกได้ที่นะครับ ตอนนี้น้ำพริกก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ น้ำต้มมะหนุนกับหมูก็เดือด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเต็มที่แล้วครับ ตอนนี้เรารอพริกเอามาใส่อย่างเดียวนะครับพริกแกงนะครับ ตอนนี้ก็ เตรียมใบชะพูไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาใส่แกงมะหนุน ถ้าขาดใบชะพูมันก็บ่หอมนะครับแกงมะหนุนต้องมีใบชะพูด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมผักชะอม แล้วก็ใบ ผักชีฝรั่งนะครับ อ่าอันนี้ก็ต้อง เอาใส่แกงมะนุนเหมือนกันนะครับ เตรียมไว้ก่อนครับ อ่าตอนนี้น้ำเดือดเต็มที่เติมพริกแกงลงไปแล้วครับตับเมื่อกี้นะครับอ่า พริกแกงลงไปใส่แล้วนะครับ วันนี้เขาแกงแบบพื้นเมืองนะครับไม่ต้องคั่วไม่ต้องคั่วหมูครับ แกงเมืองเมือง ครับ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดสักครู่นะครับ ตามด้วยซุปไก่หนึ่งก้อนครับใส่ลงไปแล้วครับรสชาติ กลมกล่อมหวานอีกนิดหนึ่ง อ่าจากนั้นครับปล่อยน้ำเดือดไป ก่อนสักครู่เดี๋ยวเราก็ตามมาด้วย ใบชะพลู ตามไปด้วยผักละและก็ ใบผักจีฝรั่ง นะครับ ผักละลงไปครับหรือผักชะอมลงไปแล้วนะครับ ตามด้วยมะเขือเทศนะครับลงไปแล้วครับ เห็นแล้วเป็นได้พองครับน่ากินวะครับพี่น้องครับ แกงแบบพื้นเมืองนะครับ ตอนนี้ตามไปด้วย ใบ ผักชะพูแล้วก็ใบ ผักชีฝรั่งนะครับลงไปแล้วครับ ตอนนี้ก็รอผักสุกอย่างเดียวครับ สุกเรียบร้อยแล้วก็เราก็จะปิด ไฟแล้วก็ตักใส่ถ้วย พร้อมที่จะ รับประทานนะครับ อ่าตอนนี้แกงมะหนุนใส่หมูสามชั้นก็เป็นที่เรียบร้อยสุกเรียบร้อยแล้วครับ อ่าปิดเตา อ่าปิดเตาก่อนนะครับ ทุกอย่างชิมเรียบร้อยแล้ว จับทุกอย่างครับ อ่าต่อไป ตักใส่ถ้วยแล้วครับ เอาละครับ ตอนนี้แกงมะนุน ใส่หมูสามชั้น แกงแบบพื้นเมือง ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ตักใส่ถ้วยพร้อมที่จะกิน หรือเอาไปรับประทานได้แล้วครับ หน้าตาออกเป็นอย่างนี้นะครับ คลิปนี้หวังว่า คงจะถูกอกถูกใจครับ พ่อแม่พี่น้องมานักก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสันลมจอย ชาแนลด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ